เกิดอิหยังขึ้นน้อกับยูทูบเบอร์สาวท่านหนึ่ง
สิไปสร้างคอนเทนต์แต่คอนเทนต์แล่นเข้าหาอีกละจ้า พี่น้องจ๋าสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่คู่สุคนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินดีละจ้าเรียกร้องกันมาหลายนะจ้าว่าให้ไปกินอาป๋าจ้า
เรียก
แล้วก็มาพ้อไทยสารคามนำกันนี่จ้า <laughs> น้องเปียโนมาพ้อแม่แพทเนาะจ้ะกะไทยพี่น้องเดียวกันนี่ละจ้ะพี่น้องจ้าเด้จ้ามาฮอดตั้งแต่ก่อนบ้านก่อนเมืองเพิ่นบุนละจ้ะพี่น้องจ้าตั้งแต่บ่คันมีไผมาพุ่นละแต่ก่อนบ้านก่อนเมืองแล้วก็เมื่อที่หลังหมู่เบิ่งสาวปาสิพามาเบิ่งไล่อาหารเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็จะมีกุ้งกันสดๆแบบนี้เลยจ้าแล้วก็สิมีปูมีหอยจ้ะพี่น้องจ้าหอยนี่มีครบทุกชนิดมีครบทุกสปีชีส์เลยจ้ะพี่น้อง
คุณเด
<laughs> มาเบิ่งโซนอาหารหมูกระทะกันจ้ะพี่น้องจ้าลายอาหารก็เยอะคือเก่าแต่ว่าสาวปาก็รีวิวไปตามจริงเนาะจ้ะพี่น้องจ้าว่ายังทำบ่ถึงซ้ำอาป๋าอยุธยากับอาป๋าสายไหมเด้อจ้ะพี่น้องจ้าประเภทอาหารแล้วก็ของสดเนาะจ้ะยังยังบ่คันซ้ำผุ่นเนาะจ้ะกุ้งกับตัวใหญ่บ่ซ้ำปานใดจ้ะพี่น้องจ้ะกุ้งนี่คนละไซส์กันเลยจ้ะแต่ว่าเป็น feel แบบกุ้งหัวแก้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามันสิฟินน้ำหัวมันมันก็มีดีแตกต่างกันไปเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าโซนปลากระเพาะกับปลากระพงนี่มีเบิดคือกันจ้ะพี่น้องจ๋านี่กุ้งดองปูดองจ้ะแซลมอนดองก็มีเหมือนกันจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าประเภทไล่อาหารที่สาวปาว่าสู่บ่ได้นั่นคือมันบ่ทันอลังการซ้ำน่ะนะจ้ะพี่น้องแล้วก็หอยแครงจะบ่สดปานใดจ้ะพี่น้องจะมีรสชาติแบบเค็มๆนี่สาวปารีวิวไปตามความจริงนะจ๊ะรีวิวแบบจริงใจจ้ะพี่น้องจ้ะเบิ่งเบิ่งโซนอาหารกินหลอกกินเล่นจะมีหลากหลายอยู่จ้ะพี่น้องหลากหลายอีหลีแต่ว่าคือขึ้นคำว่าอาป๋าแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามันไปเปรียบเทียบกันกับอาป๋าสาขาอื่นๆเนาะจ้ะคือมันก็ต่างกันแน่อยู่จ้ะพี่น้อง
เออ อัน
<laughs> แต่ว่ากับของกินหลายหลายหลายอีหลีอันนี้ยอมรับว่าหลายจ้ะแต่ว่าถ้าไม่มีข้อเปรียบเทียบก็คือเลิศเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเอ้ามาจ้ะสาวอันนี้เรามาพ้อเวทีจ้ะเราเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งจ้ามาพ้อเวทีบ่ได้เด้จ้า <laughs> มาสาวปาสิพามาตักอาหารบัดนี้จ้ะ <laughs> พายางรอเบิ่งแล้วเรียบร้อยก็มาตักเท่านั้นตัวจ้ะพี่น้องจ้ะตำบักหุ่งนี่คือแซ่บแซ่บอีหลีจ้ะสาวปาตักไปหลายๆจังสิป๊าดซ้ำสิได้กินข้ายเครื่องถิ่มเบิดแต่เสียดายคักจ้ะไปฮอดที่แรกซิมเบิ่งนั้นแซ่บจ้ะพี่น้องออกบานๆเนาะจ้ะสาวปลามากรสชาติจังสิล่ะจ้ะพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิมาทำการฆาตกรรมจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เว้ยเอาผิดจ้ะเฮ็ดบาปเฮ็ดบาปโอ้ยก็เลยสิถูกแบนเนาะคลิปนี้ ใส่คำบ่เหมาะสมจ้ะพี่น้องจ๋าเอาสิมาทำการน็อกกุ้งจ้ะกุ้งกันสดๆแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องจ๋านี่ร้านนี้ดีดีอันนี้คือดีอีหลีมีน้องพนักงานคอยย่างกุ้งให้ด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าตัดน้องตัดหนวดหนีแล้วเรียบร้อยจ้ะย่างให้แบบเรียงแบบสวยงามเลยจ้ะโอ้ยบริการดีแฮงสาวปาประทับใจบักคักเลยจ้าเอากลับมาเบิงปูหน้าเฮาจ้ะบ่แม่นปูหน้าโอ้ปูหยังก่อปูเนื้อ สาวเป็นโนภาว่าปูหน้ากันเลย ปูหน้าเลยเนาะจ้ะปูเนื้อจ้ะปูเนื้อเพิ่นมาเติมใหม่ๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งมาดูรายอาหารกันจ้ามื้อนี้มาสองคนเนาะจ้ะพ่อพี่ เอฟ ซี บักหลายคนอีหลีจ้ะดีใจดีใจบักคักเพิ่นเขามาทวงบักหลายคนนึงเพิ่นเขามาทักเนาะจ้ะเออสาวปามากมากถ้าไปไสมีคนมาทักแบบนี้คือเฮาก็สิมีแฮงมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปได้จ้ะไปพ้อพี่ เอฟ ซี ดีใจหลายๆจ้ะต้องขอบคุณหลายๆที่จำสาวปาได้แล้วก็บอกว่าสาวปาว่าเบิ่งให้ทุกคลิปเลยมักเบิ่งหลายมักเบิ่งอันยามไปกินบุฟเฟ่ต์มื้อนี้เอามันคุ้มเด้อไผก็ว่าจังซี่แม่จ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ยผู้ใดก็มาฝากความหวังแหนมไว้นำสาวปาคักแต่น้อมื้อนี้ <laughs> สาวปาก็จักแม่นเฮ็ดอีหยังดอกจ้ะกินเล่นกินหัวไปก็อิ่มแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้องจ๋าล็อตแรกแหกหมันขออนุญาตกินหมูกระทะกินได้ซ้ำนั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋ากินหมูกระทะแล้วเฮาก็มาย่างกุ้งย่างปูต่อจ้าย่างกุ้งย่างปูย่างหมึกแล้วเรียบร้อยก็มาจัดจวดจาดฟาดบึ้มจ้ะพี่น้องจ๋านี่ล่ะจ้ะอันนี้ก็คือส่วนของสาวปลาผู้เดียวเนาะจ้ะพอพอน้องเป็นโนตแล้วก็กินของเราจ้ะเออพี่ เอฟ ซี มาจากทางกาฬสินธุ์ก็มาทักสาวปลาพี่เพิ่นมาขายลอตเตอรี่เนาะจ้ะแล้วก็พี่เสื้อดำจักมาแต่ไสสาวปลาก็ลืมถามค่ะตั้งแต่ดีใจค่ะตั้งแต่ตื่นเต้นจ้ะมีผู้มาทัก <laughs> แล้วก็คนหนึ่งนะจ๊ะพี่หรือน้องล่ะจ้ะเพิ่นไปทักอยู่กันเครื่องของเล่นนะจ๊ะอุ้ยมื้อนี้มีคนทักหาสี่ห้าคน
อุ้ยหกคนผุนตัวจ้ะพี่น้องจ๋าเฉพาะอยู่ร้านอาป๋าอย่างเดียวได้จ้ะพี่น้องป๊าดแฟนสาวปาบอกว่า เจ้าคือมัน เอฟ ซี หลายแท้ทางพัทยาว่าจังสิแม่จ้ะพี่น้องจ้า ดีใจหลายๆดีใจบักคักบักแน่เลยจ้า
เอา
ตัดมาส่วนของเฮาจ้ะพี่น้องจ้าสาวปาก็สู้ชีวิตกับกุ้งต่อไปจ้ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็คือเริ่มกินแซลมอนดองกุ้งดองไปก่อนละเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วสาวปาก็กินตำหมักหอกหมักหุ่งเล่นกินไปกินมาอิ่มจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งติละจ้ะพี่น้องบ่าวนัดเราไปได้อันก้อยเนื้อโซกเล็กมาจ้ะพี่น้องเบิ่งได้มาก็กินบ่เบิดบอกว่ามันเข้มว่าซั่นว่าสาวปาก็เลยได้เอามาย่างกินจ้ะพี่น้องจ๋านี่ละจ้ะส่วนของปูเนาะจ้ะจานนั้นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าสาวปากินเบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ลืมถ่ายจ้ะมีการเปิดไฟไว้เปิดกล้องไว้แต่ว่าบ่กดถ่ายจ้ะเลิศบักคักบักแหน่บักหลาย
แซลมอน จาน
สาวอันนี้บ่มีอีหยังที่บ่แม่นคอนเทนต์แต่ละมื้อละเว้นโอ้ยนายเจ้าของหลายจ้ะพี่น้องจ๋าสมองสมองนี่เอาหยังนำบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะสาวปาก็เลยไปจัดปูดองมาอีกจานหนึ่งจ้ะแซ่บหลายจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็มาสู่กุ้งอีกจานหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋านี่ล่ะพี่น้องสาวปาอยากสิบอกว่ามื้อนี้โคตรของโคตรของโคตรของโคตรบ่คุ้มอีหลีบ่ได้ตั้งเว้าแล้วก็เว้าความจริงเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่า สาวปาเจ็บท้องจ้ะพี่น้องจ๋าเจ็บท้องคือแบบสงสัยนอนดึกน่ะนะจ้ะพี่น้องแล้วก็ตื่นแต่เช้าแล้วก็เดินทางพร้อมแล้วเป็นคือจังลมเต็มท้องลมดันท้องจุกท้องเจ็บท้องจ้ะพี่น้องเออมากินหยังก็กินบ่ได้แบบย่างแห้งกับรู้สึกว่าเจ็บน่ะพี่น้องเจ็บเจ็บจุกจุกดันจอรออยู่คอเลยจ้ะเอ้าตัดภาพมาส่วนของสาวเปียโนหน่อยอยากไปขึ้นเวทีแต่พ่อแม่พาไปขึ้นจ้ะพี่น้องบ่กล้าเต้นยังเป็นเกรงๆอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าอยากขึ้นเด้ดีใจหลายได้ขึ้นเวทีเห็นบ่กล้าเต้นจ้ะสาวเปียโนน้อยผลงานการกินมื้อนี้จ้า
เอ้ ยอิ่มแห้งจ้า
ใส่โชว์พุงเนี่ยจ้า
โอ้ <laughs> อิ่มหลายเลยติจ้ะ
นี่ละจ้ะพี่น้องจ้าออกจากร้านหมูกระทะแล่นหาร้านยาต่อโอ้ยลูกก็กอกยาว่าสั่นจ้ะพี่น้อง